สวัสดีเจ้ามาจะมาปะกับป้าน้องหำลานะในช่องกล้วยไทยอินมาเลเซีย Hari ini, oh hari ini, วันนี้ป้าน้องจะมาจะปามาพอพื้นที่ตรงเนี้ยตรงสามเหลี่ยมเนี่ย จะจะมาทำที่ตั้งโต๊ะที่ว่าอู้มาสองสามวันว่าจะตั้งโต๊ะนั่นนะ <laughs> ตั้งโต๊ะทำที่ทำ YouTube เวลาเวลาเราทำ YouTube จะอู้จะอย่างไรได้นั่งบนโต๊ะกินน้ำชากาแฟเปิดกวนผงผงมาเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้จะตั้งโต๊ะเดี๋ยวต้องรื้ออันนี้ออกแล้วก็ทำใหม่ อ่าตรงนี้ป้าน้องก็ชอบนั่งตรงนี้เพราะว่าวิวมันงามแล้วก็ ไอ อากาศมันก็เย็นลมเย็นซุยซุย อ่าตรงนี้นี่แถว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 นี่ป้าน้องชอบนั่ง แถวนะไว้ ทำ YouTube ตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นก็ได้ทำได้สองที Assalamualaikum hari ni kawa jumpa kawa lagi dalam Kuih Thai in Malaysia. Hari ini kawan nak bawa mai tunjuk tang ni ni. Ni. Tu nampak pintu, nampak apa benda banyak-banyak cangkui lah, tak cangkui lah. <laughs> Ha ni uh, kawan nak mi repair. Nak letak meja, tak kerusi yang kawan duk beli, yang duk duk cerita tu lah. Ah, tang ni ni. Tang ni ni nak buat nak letak meja kerusi untuk nak buat YouTube. Untuk kawan-kawan nak mai. Ha ni depan rumah lah ni, depan rumah. Nah. Hujan tak turun dua tiga hari tak apa kot no. <laughs> Tang ni pun kawan suka ke, suka duduk tang ni sebab dia sejuk. Pandangan pun cantik, dia tu sejuk, petang-petang buat YouTube tang ni pun okey jugalah. Tak apalah nanti ah, nanti ah, petang-petang sikit saya kita mai buat lain. Lagi kita tengok nah. Tengok kita nak buat macam mana. Lah, pisang jatuh. Ya, siapa yang buat jatuh ni? Ya. Cakap dengan siapa?
เออเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวหนักเมียค่ะก็ เชียงเชียงเชียง เรียบร้อย แต่งแต่ว่าไอ้ไอ้ตรงนี้มันบ่ได้ใส่ดอกนี่มันมีดอก มันต้องเอาดอกมาแขวนสักหน่อยเนาะตรงนี้ มันมีดอกเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วร้านกะว่าร้านกะว่าอาตีทำ ตีทำอะไรอย่างก็ YouTube แต่มันอาจจะบหันข้างบนน่ะ เวลาเราเราทำ YouTube มันจะหันแค่ตรงนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย Sudah dah sudah dah Kakwaa hiasan hiasan takat mana ada lah. Hiasan takat mana ada. Ha. Okey. ขอบคุณจ้านะขอบคุณจ้าหลายนะเจ้า มากดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าน้องนะเจ้า ได้แต่อีละที่ทำมาทั้งหมด <laughs> ได้ทำเท่าที่มี Terima kasih นะ.